ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูในเรื่องของการถ้าเราจะเปรียบเทียบมากกว่า สอง กลุ่มทำได้ไหมทำอย่างไรดีนะครับ มาเรามาดูการเปรียบเทียบมากกว่า สอง กลุ่มกันนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเราเปรียบเทียบแค่ สอง กลุ่มใช่ไหมครับ ก็จะมีแค่ control กับ treatment เนอะแต่เราอาจจะมีอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ เราอาจจะมีทำเหมือนเดิมแหละเพียงแต่เฮ้ยเรามีสนใจปัจจัยเพิ่มอะทำไงดีใช่ไหมครับ เราอาจจะมีไม่ใช่แค่ treatment เดียว เราอาจจะมี สอง treatment ก็ได้มี treatment หนึ่งนะครับ แล้วก็มี treatment สองเออแล้วก็มี treatment สอง เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอ่ะผมเพิ่ม treatment สอง ให้นะครับ เหมือนเดิมเลยแต่อาจจะใส่ปุ๋ยชนิดที่สองนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยชนิดแรกอ่ะเปลี่ยนปุ๋ยเป็นปุ๋ยสีชมพูแล้วกันอ่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราก็วัดเหมือนเดิมเขาก็จะวัดว่าเอ๊ะความยาวเป็นยังไง แล้วก็จะได้ผลของอันที่สามอาจจะเอ๊ะผลของปุ๋ยชนิดที่สองอาจจะไม่ดีเท่ากับปุ๋ยชนิดแรกก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือ เราสามารถเพิ่มเออโทษทีครับ เพิ่มจำนวนกลุ่มที่ทดลองได้นะครับ อันนี้ก็จะใช้การตรวจสอบทางสถิติที่แตกต่างออกไปจากเมื่อถ้ามีสองกลุ่มก็จะมีความพิสดารมีความยากขึ้นนิดนึงนะครับ ซึ่งขั้นตอนก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ขั้นตอนเออเนาะขั้นตอนเราทำอะไรบ้างครับ ขั้นตอนเราคืออันดับแรกนะครับ ก็คือวาดกราฟเลยนะครับ วาดกราฟดูก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเหมือนกับสองกลุ่มเลยครับ ก็คือเราเพิ่มเข้าไปนะครับ เราจะใช้ Dynamite Plot ที่ยอดนิยมกันก็ได้นะครับ หรือจะใช้ Box Plot อู้อู้อู้นะฮะ Box Plot หรือ Histogram ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยก็คือว่าสามารถใช้ได้เหมือนสองกลุ่มเลยแต่ก็เพิ่ม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เข้าไปนะฮะนี่ไม่ยากนะครับ แต่ความยากอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่เรื่องของการทดสอบทางสถิตินะครับ ทดสอบทางสถิติเนี่ย ถ้ามีมากกว่า สอง กลุ่มขึ้นไปเนี่ย เราไม่สามารถเปรียบเทียบซ้ายกับขวาได้ใช่ไหมว่ามันเท่ากันหรือเปล่า มันมีแบบว่า มันมีอย่างเงี้ยครับ ก็คือว่ามีมากกว่า สอง กลุ่มแล้วก็มี C อ่ะ ที หนึ่ง ที สอง ใช่ไหมฮะ ในกลุ่มอันนี้ อันนี้ค่าสูงขึ้นมานิดนึง อันนี้ค่าน้อยลงไปนะครับคำถามว่าสามกลุ่มนี้ต่างกันหรือเปล่า บอกก็ไม่เห็นยากเลยอาจารย์ก็จับทีละคู่มาดูมันต่างกันไหม ถ้ามีสักคู่นึงต่างก็ต่างอะไรเงี้ย มันเขาเรียกว่าอะไร มันยุ่งยากเนาะ สิ่งที่เขาสนใจคือว่า เฮ้ย ถ้ามันไม่ต่างกันน่ะ มันจะหน้าตาเป็นยังไงครับ เออ เนาะ เหมือนเดิมครับ ถ้าไม่ต่าง ถ้าไม่ต่างหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ถ้าไม่ต่าง ลองดูเนาะ ถ้าไม่ต่างก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ ที หนึ่ง ที สอง ก็คือว่า สาม กลุ่มนี้ ค่าเฉลี่ยใกล้ๆเคียงกันเลย อ่านี่คือค่าเฉลี่ยของ C เนาะ แล้วก็ อันนี้ก็คืออยู่ที่เดียวกันเลย อันนี้ค่าเฉลี่ยของ ที หนึ่ง แล้วก็มีข้อมูลเท่ากัน ค่าเฉลี่ยของ ที สอง นะครับ ขออภัยเขียนผิดนะครับ ค่าเฉลี่ยของ ที สอง ก็คืออยู่ตรงนี้ก็คือมันเท่ากันหมดไปเข้ากันไปเสียหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ ก็คือข้อมูลกระจายเท่ากันค่าเฉลี่ยอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย test ตัวนี้ test ที่จะมาตอบว่า สาม กลุ่มนี้ต่างกันจริงไหมนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า uh, analysis of variance นะครับ analysis of variance นะครับ หรือชื่อแบบย่อๆก็คือใช้ชื่อย่อครับ A N O V A ก็จะกลายเป็น ANOVA นั่นเองนี่เราจะได้ยินกันบ่อยมากนะฮะ เราเรียนมาสักพักเราจะได้คุ้นเคยคำว่า ANOVA หลักการของ ANOVA คืออะไรครับ หลักการของ ANOVA คือว่า เป็นการอะไรครับ เป็นการเปรียบเทียบ ผมขอใช้ var แทน variance เป็นการเปรียบเทียบ variance ระหว่างกลุ่มกับภายในกลุ่มนะครับ ก็จะมีการเปรียบเทียบความ variance ระหว่างกลุ่มกับ variance ภายในกลุ่ม เปรียบเทียบยังไงครับ ก็คือว่า เขาจะทำสองอันนี้ครับ ก็คือจะเป็นสัดส่วนมีค่า f บางคนเออบางคนจะรู้จัก test นี้ในชื่อนาม f test นะครับ f test ในค่า f เนี่ยก็คือเป็นสัดส่วนของ variance ระหว่างกลุ่มกับ variance ในกลุ่ม เออ งั้นข้างบนนี้มาจากไหนครับ ข้างบนนี้เกิดจากการที่เขาหาค่าเฉลี่ยรวม นี่คืออาจจะอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีดีกว่า นะ อันนี้ เฉลี่ย all ก็คือเขาจะดูว่า ค่าเฉลี่ยแต่ละอันนะครับ ของ C เนี่ยต่างจากค่าเฉลี่ยของ all เท่าไหร่ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ค่าเฉลี่ยของ ที หนึ่ง ต่างจากค่าเฉลี่ยของ all เท่าไหร่ แล้วก็บวกเข้าไปครับค่าเฉลี่ย ของ ที สอง ต่างค่าเฉลี่ยของ all เท่าไหร่นะครับ อุ้ย นี่มันซ้อนอยู่ข้างหลังผมนะ ก็คือเอาข้างหลังเนี่ยบวกกันไปเรื่อยก็คือดูความแตกต่างของค่าเฉลี่ย ไปเรื่อยๆครับ เทียบกับค่าเฉลี่ยตรงกลาง ส่วนไอ้ variation ในกลุ่มเนี่ยนะครับ เปลี่ยนสีหน่อยดีกว่านะ เพื่อความเร้าใจ นะฮะ ส่วนค่าเฉลี่ยภายในกลุ่มเนี่ยครับ ก็คือไอ้ variance ภายในกลุ่มก็คือว่าดูว่าค่าแต่ละค่านะครับ ต่างจากค่าเฉลี่ยของข้อมูล ในกลุ่มตัวเองไร นะครับ แล้วก็มาบวกซ้อนไปเรื่อยๆ งั้นถ้ามันไม่มีความแตกต่างกันจริงๆ ก็คือว่า เหมือนเดิมครับ มันชอบ test อะไรประหลาดๆเนอะ test นี้ก็คือว่า ANOVA test ว่า <laughs> ทดสอบว่า ความแปรปรวนระหว่างกลุ่ม นั้น เท่ากับ ภายในกลุ่มไหม เออ แปลว่าอะไร ก็คือแปลว่าไอ้ค่า f เนี่ย มันจะประมาณหนึ่งถ้ามันเท่ากัน ถูกไหมครับ ก็คือแปลว่า เฮ้ย คนในกลุ่มเราอะแตกต่างกันเยอะไหม ถ้ามันแตกต่างกันเยอะเท่ากับที่มันต่างกับกลุ่มอื่นแสดงว่าแต่ละกลุ่มก็คือ ไม่ต่างกัน งงไหม ไม่งงใช่ไหม <laughs> งงสิ นะฮะ ก็คือถ้าระหว่างกลุ่ม ความแตกต่างระหว่างกลุ่ม เช่น ความแตกต่างระหว่าง อะไรดีล่ะ เรากับ เรากับเพื่อนอีกมหาลัยหนึ่งอะไรเงี้ย กับความแตกต่างระหว่างเรากับเพื่อนในมอเดียวกับเรา มันต่างกัน ก็แสดงว่าระหว่างมอเนี่ยไม่เห็นมีความแตกต่างเลยถูกไหม ก็คือเราก็หน้าตาเหมือนกัน หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นวิธีการหาว่า เอ่อ แต่ละกลุ่ม ต่างกันไหม นะครับ แบบรวมๆ ก็คือเป็นการวิธีการเหมารวมเลย ไม่ต้องมานั่งลบทีละคู่กันเพื่อให้ดูว่ามันต่างกันไหม คือโดยรวมเนี่ยมันต่างกันไหมนะครับ เช่นเดิมครับก็คือถ้า p value สูงก็คือ variation ไม่ต่าง ก็แปลว่า แต่ละกลุ่ม ไม่ต่าง นะครับ แต่ถ้าเกิด p value ต่ำ ก็คือแปลว่า variation ต่าง นะครับ แล้วคือแปลว่าแต่ละกลุ่มต่างกัน ซึ่งโดยปกติเนี่ยความแตกต่างระหว่างกลุ่มมันควรจะสูงกว่าความแตกต่าง ภายในกลุ่มอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะงั้นถ้าเกิดเขาก็จะใช้ p value ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหมือนเดิม ไม่ใช่ประมาณที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ถ้าตรงนี้ปุ๊บก็คือจะเกิดจะบอกว่ามีความแตกต่าง อย่างมีนัยสำคัญได้นะครับ อันนี้คือหลักการนะครับ ไม่พยายามไม่ใช้สมการนะ ให้เข้าใจหลักการคร่าวๆว่าหลักเขาเอามาจากตรงไหนนะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้คือจุดประสงค์ของ ANOVA test ว่าโดยรวมแล้วต่างกันไหมนะครับ เช่นผมขออนุญาตเอากราฟอันเดิมกลับมานะครับ ขออนุญาตก๊อปนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวนี้ให้ไปด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ บอกว่าเราดูความยาวใช่ไหมครับ ดู length ถามว่า สาม กลุ่มนี้ต่างกันหรือไม่นะครับ ถ้าเกิด p value ออกมาน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า แสดงว่า สาม กลุ่ม ต่างกัน เออ แต่มี แต่มีข้อแม้นิดนึง แต่ไม่รู้ว่าใครต่างกับใครนะครับ เราไม่ทราบว่าใครต่างกับใครนะอันนี้ในกรณีเราไม่รู้เลยว่าใครต่างกับใคร รู้แค่ว่าสามกลุ่มต่างกัน แต่ไม่รู้ว่าใครต่างกับใครนะครับ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วจะต้องทำขั้นตอนที่สองต่อนะครับ อันนี้นะครับ เมื่อกี้แก test โดยรวมเราจะต้องทำขั้นตอนต่อมาคือ ทดสอบรายคู่นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า post hoc comparison นะครับ จริงๆมันมีหลายชื่อมากเลยนะครับ คือเราจะทดสอบรายคู่แล้วว่าใครต่างกับใครนะครับ อย่างในกรณีข้างบนนี้เราก็ต้องทดสอบอะไรครับ ก็จะมีการทดสอบว่า เฮ้ย C กับ ที หนึ่ง ต่างกันไหมนะครับ เนี่ยก็คืออันนี้นะ C กับ ที หนึ่ง ต่างกันไหม ที หนึ่ง กับ ที สอง ต่างกันไหมใช่ไหมครับ แล้วก็ C กับ ที สอง ต่างกันไหมนะครับ มันซึ่งมันมีวิธี test หลายอย่างมากๆ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเขาก็จะให้ค่า ค่า p value มาของแต่ละอันของแต่ละคู่นะครับ จะมีวิธีการทดสอบหลายๆแบบมากๆนะครับ ซึ่งในเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยผมจะไม่เข้าถึงนะครับ จะเล่าให้ฟังว่ามีใคร test แบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งหลักการเดิมเลยครับก็คือ p value เหล่านี้รายคู่ก็คือถ้าเกิด p น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ปุ๊บ แสดงว่าแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ อันนี้คือเป็นรายคู่ แต่ถ้าเกิดไอ้ข้างบนเนี้ยมันไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิด p value มันสูงๆอยู่แล้วไม่ต่างแต่แรก จำเป็นต้องทำทดสอบรายคู่ไหมครับ ไม่จำเป็นนะครับ ย้ำเนอะก็คือว่าถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าระหว่างคู่มันไม่ต่างกันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องมาทดสอบให้มันต่างกันเนอะนะครับ ซึ่งวิธีการทดสอบรายคู่เนี่ยมีหลายอย่างมากนะครับ ซึ่งวิธีการเทคนิคเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยก็น่าสนใจมาก แต่ว่าขอละไว้แล้วกันนะครับ ให้รู้จักชื่อดีกว่าจะได้นำไปใช้ถูกนะครับ ก็จะมีเอ่อ Tukey เอช เอส ดี นะครับเอ่อ Honest Significant เอ่อ Difference นะครับ อันนี้ก็คือ เอช เอส ดี นะครับเขาจะย่อว่า เอช เอส ดี โอ้ มัน มันหลุดนะ ขออภัย มี choice อะไรบ้างในการทดสอบรายคู่นะครับ ไม่มีก็คือมี อ่า Tukey uh, honest significant difference นะครับ อันนี้จะนิยม นิยมทางใน ทางด้าน science ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ biology นะครับ medical medicine ก็จะชอบตัวนี้เพราะว่าเขาคุ้นชินนะครับ อีกอันนึงที่พวกเราคณะเกษตรอาจจะได้ยินเยอะๆนะครับ ก็คือ Duncan uh, New Multiple Range Test นะครับ uh, ดี เอ็ม อาร์ ที นะครับ ซึ่ง Duncan เนี่ยจะนิยมในทางการเกษตรนะครับ มากๆเลยโดยเฉพาะพืชไร่นะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าอันเนี้ยน่าสนใจอย่างนี้ก็คือว่าเขาจะเลือกคู่ใหญ่สุดกันเลยว่าคู่ที่มันต่างกันมากที่สุด ต่างกันไหม ถ้ามันไม่ต่างไอ้ที่เหลือก็ไม่ต้องต่างจบเลิกกลับบ้านนะครับ <laughs> เออก็แปลกดีเนาะ ก็เก๋ดีนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแนวคิดของเขานะครับ แต่มันก็จะมีวิธีการคำนวณของเขาก็ไม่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 เป็นไรนะครับ และแบบที่สามที่จะได้ยินบ่อยก็คือ least significant difference นะครับ หรือ แอล เอส ดี อันนี้ก็เหมือนกันก็คือนิยมในสายทางด้านอ่า agriculture แล้วก็ social science นะครับ ทางด้านสังคมศาสตร์ก็จะชอบใช้ตัวนี้กัน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอันตัวเนี้ยมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอ่อน มันอ่อนสุดก็คือว่าเกณฑ์มันโหดน้อยสุด คือเป็นใจดีสุดนะครับ คือความแตกต่างนิดหนึ่ง least significant difference ก็ detect แล้วว่าต่างนะครับ ในขณะที่ Tukey เนี่ยค่อนข้างโหด เอาแบบเป๊ะเวอร์มา ถ้าแกไม่ต่างจริงไม่นับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คร่าวๆนะ ไม่ไม่ได้เป๊ะเวอร์นะ อันนี้คือให้เลือกใช้ก็คือว่า อันนี้โหดสุด อันนี้คือง่ายสุด Duncan กลางๆ ก็คือว่าโหดสุดแปลว่าอะไร คือถ้าเกิดไม่ต่างเนี่ย ไม่ต่างกันชัดเจน ฉันจะไม่นับว่าต่างเด็ดขาด คือแบบต้องเป๊ะเวอร์นะครับ และขณะที่ตัว least significant difference เนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าโอเคอะไรก็ได้ ถ้าโอ้ต่างต่างแหละต่างอะไรเงี้ยนะครับ Duncan ก็อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยบาง field จะมีเขาเรียกว่าความนิยมส่วนบุค field <laughs> ไม่ใช่ส่วนบุคคลนะแต่บาง field ก็มีความนิยมต่างกันไปนะครับ อาจจะใช้ของไม่เหมือนกันนะครับ เรามาดูวิธีการใช้ดีกว่า เราเลือกใช้อะไรก็ได้นะครับ แล้วผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยไม่ค่อยทราบเหตุผลแล้วว่าทำไมตัวเองใช้อันนึงมากกว่าอีกอันนึง น่าจะเป็นความคุ้นชินมากกว่านะครับอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างนะทำไมคลิปนี้ยาว <laughs> นะครับตัวอย่างเช่นบอกว่า ซี หนึ่ง ต่างจาก ที หนึ่ง อ่าที่ p value เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ที หนึ่ง ต่างจาก ที สอง p value ศูนย์จุดศูนย์สาม ที สอง กับ ที หนึ่ง P value หนักยังไงครับ อ่า อ่า อันนี้สมมุตินะฮะ สมมุติจากรูปนี้นะครับ รูปเดิมนี่แหละนะครับ อันนี้คือค่าที่มันให้ออกมานะครับ ซึ่งแปลว่าอะไรครับ แปลว่า แปลว่า ซี หนึ่ง กับ ที หนึ่ง ต่างกันไหมครับ ต่างนะครับ แล้ว ที หนึ่ง กับ ที สอง ล่ะ เออ ต่างนะครับ แล้ว ที สอง กับ ที หนึ่ง ศูนย์ เออ ไม่ใช่ ที สอง กับ ที หนึ่ง โทษที C กับ ที สอง นะครับ นี่ผมเป็นอะไรนะฮะ C กับ ที สอง ไม่ต่างใช่ไหมครับ เพราะมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เออ ทีนี้เนี่ยมานั่งคิดทีอย่างเงี้ยทีละอันทีละอันทีละมันปวดหัวเนอะ เราก็จะเราจะคุ้นชินกับตอนเรียนสมัยเรียกว่าเลอ่ะเขาใส่ A B C มาให้เราใช่ไหมครับ อ่ะสมมติเรามีกราฟแล้วปั๊บปั๊บอ่ะมีกราฟเรียบร้อยนะฮะวิธีการใส่ A B C คือไงครับ ก็คือว่า อ่ะ ซี หนึ่ง กับ ที หนึ่ง เนี่ย ต่างกันไหมครับ ต่างกันต้องใส่คนละตัวอักษร เพราะต่างปุ๊บ ก็คือคนละตัวอักษร จะจริงๆใส่กอไก่ขอไข่ก็ได้แหละ แต่ไม่มีใครอ่านเรารู้เรื่องเนาะ เราก็จะไปใส่อะไรครับ ผมใส่สีชมพูแล้วกันเป็น A กับ B ตรงนี้นะครับ ก็คือต้องใส่คนละตัวอักษรนะครับ เพื่อแสดงว่าต่างกัน ทีนี้เรามาดูอะไรครับ ที หนึ่ง กับ ที สอง ก็ต่างกัน ก็ต้องใส่คนละตัวอักษรใช่ไหมครับ เราก็ไปใส่ก่อนว่า เอ้ย ที หนึ่ง กับ ที สอง เนี่ย มันคนละไม่ไม่เหมือนกันเนอะ ก็ต้องใส่ C ไปคนละตัวอักษร สุดท้ายเรามาเช็คที่ C กับ ที สอง ครับ C กับ ที สอง เนี่ย อ้าว ปรากฏไม่ต่าง พอไม่ต่างปุ๊บแปลว่าอะไรครับ ไม่ต่างต้องตัวอักษรเดียวกัน เอ้า แต่ตอนนี้มันคนละตัวกันอยู่ มัน A กับ C ก็ทำไงครับ ก็เปลี่ยนจาก C เป็น A สิ ใช่ไหมฮะ เออ เพราะงั้นก็คือตอนนี้จะอ่านได้แล้วว่า สองกลุ่มนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่า C เนี่ย C ที หนึ่ง ที สอง ก็จะได้เป็นกรุ๊ปออกมา กรุ๊ปก็คือ A B A ก็คือกรุ๊ปที่ตัวอักษรเดียวกัน คือกรุ๊ปที่ไม่มีความแตกต่างกัน B แสดงว่าแตกต่างจากเพื่อนออกไปนะครับ อันนี้คือวิธีการอ่านผล แล้วก็ในโปรแกรมก็จะมีวิธีการใส่ค่าเหล่านี้เข้าไปให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในโปรแกรมกันนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายทุกคน ทำไมมันยาวนานนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการทดสอบ assumption ใช่ไหมครับ เช็ค assumption ว่าใช้ได้ไหมนะครับ ถ้าเป็น ANOVA เนี่ย ANOVA จะมี assumption อยู่ สอง ข้อก็คือ หนึ่ง ก็คือ residual โอ้ เกิดอะไรขึ้น <laughs> ดับนะฮะ ตั้งอยู่แล้วดับไปนะครับ อยู่ดีก็ดับขึ้นมานะฮะ ไม่เป็นไรนะ เราเริ่มกันใหม่นะฮะ ไม่ใช่เริ่มกันใหม่นะเดี๋ยวต่อต่อ นะครับ อันนี้คือชีวิตจริงของอาจารย์ นะครับ อ่ะ โอ้โอ้โอ้นะเราก็จะเหลือเรื่องของการ เช็ค assumption ใช่ไหมครับ เช็ค assumption ก็คือ ดูว่าใช้ ANOVA ได้ไหม ANOVA เนี่ยมีเงื่อนไขอยู่ สอง อันก็คือ หนึ่ง จะต้องให้ residual เนี่ยเป็น normal นะครับ residual คือค่า xi ที่ลบด้วย x bar ของแต่ละกลุ่มเนี่ยแหละครับ นะครับ ไม่มีอะไรพิสดารเนอะก็คือมันจะต้องแตกต่างจากค่ากลางเฉลี่ยเฉลี่ยกันไม่มีอะไรประหลาดประหลาดนะครับ อันนี้ใช้ Shapiro test นะครับ ต้อง p มากกว่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึงจะถือว่าปกติ นะครับ อันที่สองที่เขาเช็ค นะครับ ก็คือ ก็คืออะไรเอ่ย อันที่สองที่เขาเช็คเนี่ยก็คือเหมือนกับ t-test เลยก็คือตัว equal variance นะครับ คือ ความแปรปรวนเท่ากันระหว่างสองกลุ่มกันนั้นก็คือใช้อะไรครับ เราเห็นไปแล้วนะครับ ก็คือตัว Bartlett test นะครับ ก็คือ p ต้องมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึงจะถือว่า variance มันเท่ากัน ถ้าไม่เท่ากัน นะครับ ถ้า ถ้าผิดเงื่อนไข นะครับ ใช้อะไรแทน ถ้าผิดเงื่อนไขก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่า Kruskal Wallis แทนนะครับ ซึ่ง ตีความเหมือน ANOVA ทุกประการเลยนะครับ ว่าต่างหรือไม่ต่างเพียงแต่ว่าไม่ได้อ้างอิงแต่ความปกติของข้อมูลเท่านั้นเอง นะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็คือเป็น ANOVA ฉบับรวบรัดตัดความจริงๆขออภัยมัน ยี่สิบ นาทียาวกว่าที่คิดนะครับ แต่ อันนี้ก็คือให้เราเห็นภาพว่าเราจะเอา ANOVA แล้วก็สิ่งที่เรียกว่า post hoc test ไปใช้อย่างไรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในตอนที่เราสาธิตการใช้โค้ดนะครับ โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ